สวัสดีครับ พี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับทุกท่านเลย นะคลิปนี้ผมจะมาให้ทุกท่านได้ตามในเรื่องราวของการทดไล่ข้อ เพมน่าไต้หวันต้นนี้นะครับโครงสร้างของกิ่ง นะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนั้นก็เสร็จหมดแล้ว แต่ผมไม่ถูกใจผมมาแก้ไขในเรื่องของ การทดไล่ข้อก็คือ จาก การทดสมมติว่าจากโคนกิ่งนะออกมาเราสร้างรายละเอียดจากซับนะครับ จากซับมา3ส่วน นะครับ ทดครั้งระยะที่1ระยะที่2สัก2ส่วนระยะที่3 1ส่วนอย่างเงี้ยครับ แต่ปรากฏว่า ระยะที่1ที่2เนี่ยพอถึงที่3เนี่ย3มันยาวออกมา จนเกิน ระยะที่1และที่2มันก็เลยทำให้เวลาเรามองไม้ไปอ้าวทำไมมันปลายมันยาวจัง นะครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องผมก็เลยลองไล่ดู พอไล่เข้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเราระวังกิ่งไม่แตกมันก็จะทิ้งกิ่ง แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า โดยหลักการของไม้นะครับถ้าเราเลี้ยงเขาอุดมสมบูรณ์ นะครับระบบรากดีนะผมว่านะฮะ คงทิ้งกิ่งยากนะโดยธรรมชาติของเขานะ ไม้ต้นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่าพอท่านได้ไม้มานะ ให้ท่านทำแบบนี้ครับ มาถึงปุ๊บถ้าไม้โทรมท่านเปลี่ยนดิน จะใส่ภาชนะไหนก็แล้วแต่นะฮะเปลี่ยนดินเขาระบบรากก็อย่าไปสางมาก ตัดแต่งออกนะครับกระตุ้นเขานั่นเองแล้วหลังจากนั้น ก็ปลูก ลงในภาชนะ นะครับเมื่อปลูกแล้วก็รดน้ำให้สม่ำเสมออย่าขาดนะครับอย่าขาดน้ำ นะเช้าเย็น แล้วก็จะแตกออกมาดีครับ แต่ถ้าเอามาเลยนะฮะยังไม่เปลี่ยนดินแล้วมาทดไล่ข้อเนี่ยไม่แตกครับ นะเหมือนธาตุอาหารเขาไม่พอประมาณนี้นะครับผมก็เรียนก่อน ไอ้ที่ไม้แกลนเนี่ยนะฮะ วิธีการคือเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินแล้วก็ริดใบออกไป นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูทีละจุดทีละจุดนะครับเนี่ยมันชี้ออกมาได้สบายเลย เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ มาดูครับ เนี่ยต้องมาไล่ดู จะเอากิ่งหนังไว้ไหนไว้ก็ต้อง เอาใบออกก่อนมันก็เห็น อันนี้ต้องการกิ่งนี้แต่ออกมาใหม่ นะครับ เวลาทดเข้าไปบางทีมันก็ไม่ออกตรงที่เราต้องการเหมือนกัน นะครับเอาเรื่องอยู่นะ ผมดึงอย่างนี้นะฮะดึงอย่างนี้ ถ้าเราดึงย้อนลงไปมันจะฉีกนะครับ ถ้าเราดึงมาทางปลาย นะใช้ครีมเล็กๆเงี้ยครับ เป็นตัวช่วยไหมมือเราเข้าไม่ถึง นะครับ มันสนุกไปอีกแบบครับ การมาทดไล่ข้อนี้ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่ง อย่างนี้ออกนะครับ นะไล่ดูทีละกิ่งละกิ่งอย่างนี้นะครับ นี่ไม่เอาเรื่องของวันนี้นะครับ ของการคัดกิ่ง รีดใบที่มันแน่นๆออกนะครับ ก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง นะครับต้นมันใหญ่ นะครับหลายกิ่งและค่อนข้างที่จะทำลำบากนิดหนึ่งเพรมน่าไต้หวันเนี่ยมันจะเปราะ นี่ครับที่มันเป็นกระจุกเราต้องแยกออกมานะรีดใบออกให้เห็นก้านที่เราจะเอาเนี่ยอย่างเงี้ย ที่เราจะคัดกิ่งต่อไป นะครับแล้วผมจะทิ้งไว้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ให้กิ่งเขาแข็งแรงขึ้นนิดนึง นะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเตรียมที่จะคัด ทิศทางนะครับ เข้าลวด ปรับทิศทาง แล้วก็ปรับแยกเป็นชั้นนะครับ นะเพื่อที่จะไม่ให้กิ่งทับกัน นะครับก็ได้อยู่ครับนี่คือ ผมให้ทุกท่านได้ดูว่ามันทดไล่กิ่งได้อยู่ นะแตกแม้จะแตกไม่หมดทุกกิ่งเนี่ยบางกิ่งมันก็ไม่แตกเพราะมันอยู่ใน อยู่ลึกถ้าไม่โดนแดดเนี่ยเราต้องให้โดนแดดจะจัดนะครับ นะคอยริดใบอย่างนี้ออกเพื่อที่จะให้ข้างล่างมันโปร่ง นะครับผมให้มันโปร่งเพื่อที่จะให้มันโตขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้กับต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กเหมือนกันผมก็ใช้วิธีการ เขาเรียกอะไร ริดใบให้โปร่ง ที่เป็นกระจุกเนี่ยเอาออกให้หมดเนี่ย ให้เหลือนิดเดียวนะครับ แล้วก็ให้เลี้ยงกิ่งต่อไป นะก็ได้ผลอยู่นะครับได้ผลในเรื่องของการทดไล่ข้อใหม่ สำหรับไม้ที่โครงสร้างรายละเอียดได้แล้วในระดับหนึ่ง นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทดไล่ข้อได้ทดลองผมก็อยากลองเหมือนกันว่า ไม้ที่ ไม้จบแล้วโครงสร้างจบแล้วแล้วก็ ข้อมันยาว ต้องการทดไล่เข้าไปอีกให้มันสัดส่วนมันได้ครับ นะจาก3ส่วนเหลือ2ส่วนแล้วก็เหลือ1ส่วนนะฮะสัดส่วนความยาวของกิ่ง นะครับในส่วนกิ่งเล็กๆถ้าเล็กลงมาเราสร้างรายละเอียดได้เยอะยิ่งดีครับมันจะได้สวยนะครับเวลามองไปมันจะสวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับปรากฏว่าได้ผลนะฮะไม่ต้องห่วงเลย ไม่มีทิ้งกิ่งสักกิ่งนะครับในส่วนของโครงสร้างหรือกิ่งซับนะครับ นอกจากกิ่งเล็กๆก็มีบ้างนะครับแล้วเราก็มาสร้างใหม่ นะมองไม่เห็นหรอกนะครับมันเยอะเยอะไปหมดเลยเพราะนั้นผมจะทิ้งไว้สัก 2-3 วันหลังจากนั้นค่อยมาเข้าลวด ตอนนี้ก็ให้เขาพักกิ่งหน่อย นะเพราะว่าเรา คัดกิ่งแล้วก็ เขาเรียกอะไรคัดกิ่งแล้วก็รูดใบริดใบออกเนี่ยเขาก็ช้ำอยู่นะ ไม้ช้ำอยู่ให้ฟักฟื้นหน่อยสักหน่อยนะครับแล้วจะนำมาสร้างนำมาเข้าลวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับการทดไล่ข้อให้ทุกท่านได้ชม และก็สร้างงานไปด้วยกันท่านลองไปทำดูกับไม้ของท่านนะฮะจะได้ผลแน่นอนเลยนะครับต้นนี้คือเพมน่าไต้หวันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ